เปิดภาพเชนธนากับลูกๆทั้งห้า สำหรับเชนธนาไตรฉัตรหรือชื่อเดิมเชนธนากับภรรยา เจมส์กนิกา ที่ทั้งคู่นั้นมีลูกถึง ห้า คน เพราะว่าคลอดครั้งสุดท้ายเป็นลูกสาวแฝดสาม และเชนธนานั้นก็มีภาพออกมาให้บรรดาแฟนคลับได้ชื่นชมกัน ระหว่างพ่อลูก และภรรยาที่ช่วยกันเลี้ยงลูกดูแล้วอบอุ่นมาก และภาพล่าสุดที่เชนธนานั้นกำลังเล่นกับลูกๆทั้งห้าก่อนนอน เอ็นดูเด็กๆตั้งใจฟังพ่อมาก โดยเจมส์ภรรยาของเชนนั้นได้โพสต์พร้อมได้เขียนแคปชั่นว่าความบันเทิงก่อนนอนในแต่ละวัน สนุกสนานจังเลย แฝดสามจิ๋ว ไม่นิ่งละจ้า คลานคนละทิศละทาง ไหนจะเจเจสเตล่าอีก ป่วนไม่ไหว ส่วนเฮียทำอะไรน้องๆก็คอยหัวเราะ น่ารักน่าเอ็นดูมาก